สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฮอยไทยอีสานสิพาเอาขิงสดนี่มาเฮ็ดเป็นยาสมุนไพรเนาะจ้ะ สำหรับขิงเป็นสมุนไพรที่เฮ็ดได้ง่ายเนาะจ้ะ แล้วการที่จะเอามาเฮ็ดเป็นยาสมุนไพรรักษาอาการเป็นไข้เป็นหวัด หรือว่าช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรค ควรจะเป็นขิงสดนะจ้ะ จะได้ผลดีที่สุด สำหรับสูตรแรกเป็นสูตรช่วยอาการแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ วิธีเฮ็ดก็คือ เอาขิงแก่สดจ้ะ หั่นให้ได้ส่ำหัวนิ้วโป้งของเรานี่ล่ะจ้ะ แล้วก็เอามาทุบพอให้มันแตก อย่าทุบให้ละเอียดจ้ะ ทุบพอให้แตกก็พอ ทุบให้แตกประมาณนี้ล่ะจ้ะ จากนั้นเราก็ผสมน้ำ1ถ้วยกาแฟ หรือประมาณ200มิลลิลิตรจ้ะ แล้วก็เอาไปต้ม เคี่ยวให้น้ำเหลืออยู่ครึ่งถ้วยกาแฟจ้ะ กะว่าเคี่ยวให้ได้ครึ่งถ้วยกาแฟแล้ว เราก็ยกลงมา แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางกรองเอาแต่น้ำของมันจ้ะ สำหรับน้ำขิงสูตรนี้ ให้กินหลังอาหาร จะช่วยแก้ปัญหาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารบ่ย่อยได้เป็นอย่างดีจ้ะ แล้วก็ผู้ใดเมารถสิฮาก สูตรนี้ก็ช่วยได้คือกันจ้ะ ให้เฮ็ดสูตรนี้กันเลย อาการวินรถสิอ้วกสิฮากนี่ก็สิเซาเลยจ้ะ แล้วสำหรับสูตรที่สองจะช่วยแก้ไข้แก้หวัดจ้ะ วิธีเฮ็ดก็สิคล้ายๆกันจ้ะ ก็คือ ตัดเอาขิงแก่สด ขนาดส่ำหัวนิ้วโป้งมือของเรานี่ล่ะจ้ะ ทุบขิงให้พอแตก แล้วก็ใส่น้ำเพื่อที่จะต้ม 1ถ้วยกาแฟหรือประมาณ200มิลลิลิตรจ้ะ แล้วก็ผสมน้ำตาลทรายแดง ต้องเป็นน้ำตาลทรายแดงเท่านั้นเด้อจ้า ผสมน้ำตาลทรายแดง 2ช้อนชาก็พอจ้ะ จากนั้นเราก็เอาไปเคี่ยวให้น้ำเหลืออยู่ครึ่งถ้วยกาแฟก็เป็นพอจ้ะ ที่เราต้องใส่น้ำตาลทรายแดงก็เพราะว่าในน้ำตาลทรายแดงมีกลูโคส สามารถเฮ็ดให้ร่างกายเรามีความต้านทานต่อโรคติดต่อได้เป็นอย่างดีจ้า แล้วยังช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายของเรานำ พอเคี่ยวได้แล้ว เราก็สิเอามากรองเอาแต่น้ำขิงคือเก่าล่ะจ้ะ ถ้ามีอาการเป็นไข้เป็นหวัดยามใด ก็ให้เฮ็ดสูตรนี้กินมื้อละเทื่อ จะช่วยให้อาการไข้หรือว่าอาการหวัดของเรานี่ลดลงได้จ้ะ และนี่ก็เป็นน้ำขิงผสมกับน้ำตาลทรายแดงเนาะจ้ะ ช่วยแก้อาการเป็นไข้เป็นหวัด เฮ็ดให้ทุเลาลง แล้วก็หายได้เนาะจ้ะ แต่กรณีที่มีไข้ขึ้นสูง กรณีที่มีไข้ขึ้นสูงเนาะจ้ะ เวลาเราเฮ็ดยา เราก็สิใช้ขิงสดส่ำหัวนิ้วโป้งมือของเราคือเก่า แต่ว่าวิธีการตำขิง ให้ตำให้ละเอียด ตำให้ละเอียดเด้อจ้า ค่อยผสมน้ำ1ถ้วยกาแฟคือเก่า แล้วก็ผสมน้ำตาลทรายแดง2ช้อนชาคือเก่าจ้า พอเคี่ยวได้ครึ่งถ้วยกาแฟแล้ว เราก็สิเอาไปกรองด้วยผ้าขาวคือเก่าล่ะจ้ะ เสร็จแล้วเราก็สิได้น้ำขิงมากินเพื่อรักษาอาการเป็นไข้เนาะจ้ะ ให้เฮ็ดกินมื้อละเทื่อ จนกว่าอาการเป็นไข้ของเราจะทุเลาลง แล้วก็หายไปในที่สุดเนาะจ้ะ ฤทธิ์ของขิงจะช่วยขับเหงื่อ ขับขี้ไข้ออกมา เฮ็ดให้อาการไข้ทุเลาลงได้เร็วอยู่จ้ะ และนี่ก็คือสรรพคุณของขิงสมุนไพรไทยเราเนาะจ้า ที่ช่วยรักษาอาการเป็นไข้เป็นหวัด ท้องอืดท้องเฟ้อ วินเวียน อาเจียน ก็ช่วยได้คือกันเนาะจ้า ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฮอยไทยอีสานแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ